สบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้น้องโพสีพามาเลาะที่อ่าเถียงนาบ่าวสุกบ้านนากับน้องสาวไทยพี่น้อง
มากินมา
วันนี้อันเขาได้เป็นแขกรับเชิญ <laughs> ยังประมาณนี้เนาะมาอันมาเล่นมาเที่ยว อ่าเถียงนาบ่าวสุกบ้านนาเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องโพสีเองก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะหากก็
เอายางหักผมเด้หักแขน
บ่มี
เคยมาครั้งทำอิฐเลย
หมดแล้วเอา เนี่ยมันซื้อก็ได้นะเขาเอาไปถอดเดี๋ยวมันจะนั่น
ผม
เอา
บรรยากาศน่าอยู่เด้อพี่น้อง
สวัสดี
บ่อยากให้เขาเห็น
ตรง
บ่เห็น
คือแบบแหละ
บ่ได้คือ
ซีครับ
ฮะ
โดย
นี่เราจะมากิน
โอ้ยเอามา
บ่บอกก่อน
เมนูพิเศษที่เรา ก็ได้แล้วแต่เป็นบนเรือ
เอาไปเขาอันนี้ฮะไปขังเลย
ฟังได้ก็ได้
อันนี้เราประเด็ดผักจ้ะ
บ่ได้
เพราะทุกคนให้เด็กคือกัน
เป็นยาก
คนละเด็ดอยู่นี่ คนเด็ดอยู่ได้ ผักก็ธรรมดา
กูแกะคือแกะบ่เป็นอ่ะ
อ๋อขางนี่มันติดกันไหน
โอ้พักงามเลยพักเลยเบิดตลาดนี่เดินละเขากำลังงามเลยเขาก็จะได้เกี่ยวเลยอันที่ใส่ลงกับคนดีมาลงมือสอย
อืม
มือเพื่อ
จะไปชีซอยไพ่เล่บัดนี้
จอดเปลี่ยนกันเนาะ
แล้วนาเอาก่อนเด้อจังมานาอ้าย
ไปชุบก่อนไปหน้าคนนั้นก่อน
เอา
เป็นสาวไทย
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้มาใส่เอื้อยโพซีเด็ดผักให้ <laughs> เอาสิเฮ็ดเมนูอีสักแน่มื้อนี้เนาะ
อันนี้ก็มาลุ้นนำกันแหละ
ฮะ
เปลี่ยนกัน
ลุ้นนำกันเนาะบ่บอกดอกบ่ต้องหลอกถาม
เดี๋ยวยับในผมสิถือ
ผักผักอีหยังเนี่ยผักอิหยังก็สาระเนสาระเนบ่แม่นเด้อพี่น้องผักเสริมเนาะเสริม
ไทยเขาเอิ้นสะระแหน่ใช่บ่
สาระเนก็อีกอย่างหนึ่ง
บ่
จากอีกอย่างเนี่ย
งานบ้าง
แต่ส่วนหลายคนเด้สาระเนเนี่ยใบสาระเนเนี่ยใบสาระเนพี่น้อง <laughs> สละไออันคนไทยเขาสิบ่กินติบ่อันนี้จัก
อยู่ไทยก็เขากินเพอเขาเปียกเขาก็สิกินใบโหระพาเนาะใบโหระพาแล้วก็หมากอีจังก็หมากอีหยังขมๆค่ะ
อ่ามะระขี้นก
แม่นคนไทยก็กินข้าวเปียกเพอเขาก็สิกินแบบนั้นบ่คือบ้านเฮาได้บ้านเฮากินผักหอมเสริมหอมรวม
หอมรวมมารวมกันตรงนี้จ้า
อืม กินหลายๆอย่างเลย มามาพี่น้องเด็ดผักซอยสาวไทย
โอ้
ไปซื้อผักมากะจะเหม็นคือคน
<laughs> คือว่าแนวนั้น บางคนคือว่างามจบเจืออยู่ไหน
มัน มันแหล่เลย
<laughs>
ต้องได้มาเลือกอีกเนาะบ่ซื้อผัดย่านเพิ่นเสียใจเฮาไปถามเลยหั่นนะ
อย่าได้เป็นเป็นได้สบ่ซื้อเด้อเท่าไรเนี่ยโอ้ย
เออที่ไหน เอาไปซื้อ
เท่าไรเนี่ย
ฮะหาพัน
เอออย่าซะคือว่าสิบพันโอ้ยผักดอกขี้ลายโพดบ่ซื้อดอกเอ้ย
ขนาดตื่มให้เดี๋ยวนี้ไปเลือกเอาเด้อละว่าตื่มให้แล้ววะ
แต่คือบ่ถามว่าเจ้าลงตลาดเจ้าบ่ได้ขายบ่เอ้ย ผักเจ้าคือขี้ลาย
เอาห้านอันใดเด้ไม่เฒ่าอันนั้นเด้เฮียสองมีช่องห้านน่ะเฮียงกันคันเฮาสิบ่ซื้อห้านนี้เฮาไปถามแล้วดิไปซื้อห้านอื่นก็คือเขาสิแนมหนากันบ่ติดนะ
อย่าละ
จะได้เพิ่นว่าเออจะได้เพิ่นว่าญาติลูกค้าอะนะ
เงินในถุงเฮา
ก็เลยถามแล้วก็ซื้อเลยซะ ยันเขาว่า
เด้เคยว่าได้ ถูกถามเขาแล้วบ่ซื้อย่าละเงินในถุงเฮาเคยว่า
ครับว่าง่ายที่ข้าไปเลือกนะเอาแต่กระตือไม่เอาเลย
อืม บ่สุกปนาเป็นคนบ่มักเลือกเนาะ เห็นอะไรเอาเลย สาวไทยเลยมักติและสาวไทยมันบ่งามก็คือบ่งามแล้วเนาะแนวเฮาบ่อยากบ่อยากกินแบบนี้คือเห็นนี่แหละเอามาก็ต้องได้เลือกเนาะ
แม่ อืม
เป็นภาระเจ้าของอีก
ตอนนี้เราก็อยู่เถียงนาอันบ่าวสุกเนาะพี่น้องแล้วก็ คือว่า เถียงนาสาวไทย ป้าดอันน่ะโอ้ อาหารชั้นสูงพี่น้อง มะละกอ <laughs> บ้าดูบังใหญ่เลย เพิ่นเลี้ยงสัตว์เป็นอย่างเบิ่งทุ่งนาเพิ่นก็พี่น้องสิเบิ่งข้าวข้าวเพิ่นใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเด้ เหลือแต่ข้าวน้องก็ซีแล้วยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะ ว่าเสียงห่าน ว่าข้าวเพิ่นอันนี้แล้วพี่น้อง ข้าวเพิ่นเขียวแล้วอัน ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ บรรยากาศแถวนี้ดีกว่าอันนี้นะ ดีกว่า ทุ่งนาของน้องโพสีอีกเพราะว่า รอบข้างแบบมีต้นไม้มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องเพราะว่า เบิ่งรอบข้าง ต้นไม้หลายแฮงบ่คือนาน้องโพสีนาน้องโพสีสิมีแต่ต้นกระทานสองสามต้นหนึ่งแล้วก็ เป็นทุ่งนายาวเลยบ่มีต้นไม้คือนาชาวไทยแบบนี้เนาะ ป้าเขาเพิ่นงามดีพี่น้อง หนุ่มผู้บ่าวฝั่งไทยท่านใดเนาะสนใจอยากมาเกี่ยวข้าวซอยสาวไทยก็มาได้เด้อพี่น้องเพราะว่าใกล้แล้วเนาะอาจสิประมาณ อีกสองสามอาทิตย์ก็น่าสิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง เรา สิได้มาซอยอันบ่าวสุกกับสาวไทยเกี่ยวข้าวก็แล้วบัดนี้ เราจะเกี่ยวข้าวไปด้วยกัน บ่ได้ขายกล้วยลายมือนะพี่น้องน้องโพสีเองกะ เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามาบ่ขายกล้วยบ่บ่ขายกล้วยบ่ ช่วงนี้กล้วยมันบ่มีพี่น้อง สิว่าเดี๋ยวจักหน่อยผัดว่าอุ้ยเท่าใดถ่ายคลิปแล้วแบบว่าบ่อยากขายกล้วยแล้วเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องกล้วยหามันบ่มีช่วงนี้หาน้องน้องโพสีเฮาลงตลาดแลงซุมื้อ ไปถามกล้วยก็กล้วยบ่มีโทรถามแม่ค้าก็กล้วยบ่มีช่วงนี้หากล้วยอึดอึด แต่ว่าถ้าผู้บ่าวฟังได้มีกล้วยอะฝากมาให้น้องโพสีเนี่ยเด้อ ขาดแค่รายได้มาเป็นอาทิตย์แล้วเด้อพี่น้องตั้งแต่ฝนตกมานี่ฮะบ่มีรายได้ เส้นชาเขียวกินทุกมื้อทุกมื้อเลย ตังค์ไม่มี
ป้าเป็ดเอาเป็ดไข่เนาะ
ตอนนี้ เฮาก็นั่ง
จับพี่โตเลย
แบบซ่าก่อนพี่น้อง
ผู้ใดยัน
บ่ซุกอันนั้นนะ
บ่มักเลือดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแบบโอ๊ยไปยันเลือดเด้
เพิ่น เตรียมการที่แบบ จะทำ
ถ่ายถ่ายค่อยเบิ่ง
อันนี้ผักหอมหอมพี่น้อง หอมหอม
จะได้จะได้มอบให้น้องโพสีเพิ่นนั้น เอือกเอือกเด้
แบบ จะได้กินยอดบ่เนาะวันนี้
น้องโพสีก็ต้องใช้เอือก
เอาบ่หัวของไทย
บ่ใส่ก็ได้นะ
ใส่อะไรบ่ ใส่เลยเองเอามาทำให้
ยืนยืนให้กำลังใจบ่สุก
สู้ๆสู้ๆ
สู้ๆนะ
เอา
แล้วแล้วอันบ่สุกอัน จมในใจแล้วบ่จักพี่น้อง
บ่จะ บ่จมตอนจะยันเจ้าหิวข้าว ยันโพสี
กินข้าวมาแล้วบ่นะ
โพสีหิวข้าว
เออ
กินข้าวมาแล้วบ่
ปั้นมาในแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อ หิวข้าวเด้
ยืนให้กำลังใจ
แขก แขกคนมาลิ้นเออ
หิวข้าวหิวข้าวมันยังบ่สุกเนาะถ้ากินมาสุกแล้ว
แขกคนมาลิ้นนำได้
จะไทยก็กินนั่นแป๊บเดียวสไลกินแกงหน่อไม้
ถ่าอีกอ่าประมาณสี่สามมื้อพี่น้อง สุกพอดี
อยู่แล้ว
พอดีแล้ว
ตายสิไปหาไปโหมนะจ๊ะ ขาดสารอาหาร
ก็ใช่ได้ฮะ
บ่กินข้าวติ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลย
เห็นยังนี่เห็นยังเนี่ย
ฮะ
เห็นยังเนี่ย
ปิ้งปิ้งเป็ด เอาเลย บริตัดอันนี้
จับมาออกมีหยังมีหยัง
กำลังปิ้งพี่น้อง นางโพสีเพิ่นกำลังปิ้งตอนนี้
กำลังย่าง
กำลังย่างจ้า ว้าวน่ากินจังเลยพี่น้องเหลืองเออเฮ้อ
อะไรน่ากิน
คนปิ้งนี่น่ากินจังเลย <laughs> นี่นี่นี่ ว้าวพี่ลึกอลีพี่น้องน้องโพสีกำลังปิ้ง เป็นมือกล้องให้น้องโพสีได้เป็นพี่น้องเลย ว้าวเพื่อนว่า น่ากินจังเลย คนปิ้ง
เอาวะ
<laughs>
ไป
คนปิ้งนี่น่ากินจังเลย
คือสิยากอยู่เด้อ
ฮะ
คือสิได้กินยากอยู่
อาดัก
ตอนนี้กำลังกำลังย่างอยู่ <laughs> ใส่ตะเกียบจำเจือเห็นบ่
กำลังย่างเป็ดเนาะ
กำลังย่าง เห็ดคืออันนี้เลยนะพี่น้องเวลากินหมูกระทะอันนี้ ย่างเป็ดก็เด็ดสู้สู้หมูกระทะไม่ได้หรอก อะไรมันจะมาเด็ดเท่าเรา
เป็นมือเห็นแต่ปิ้งกล้วยมันมาปิ้งเป็ดทุกคน เห็นปะ
กล้วยไม่มีกล้วยบ่มี
คือบุญมีแล้วมาปิ้งเป็ดเลย
มาปิ้งเป็ดมื้อหน้าก็จะปิ้งผู้บ่าวฟังได้บ่ได้กิน
ฝั่งลาวกูอยากกินเลยบ่
ฝั่งลาวบ่แซ่บ
ลองแล้ว
ฮะ
ลองแล้ว
มันบ่แซ่บนะบ่อยากลอง
มันก็หูบ่อันนี้
อืมเบิ่งกะฮู้ เป็ดย่างกับคนย่างอะไรน่ากิน เสร็จแล้วพี่น้อง
เมนูหยังเนี่ย
เลือดแปลกเป็ด อันนี้เป็ดย่าง
เอ่อ
น้ำไม่ไทย
อือหือเป็นลองชิมมาพี่น้อง ไปได้คือเห็นนั่นแหละครับว่า
เป็ดหยาบ
อืม
หยาบ
อันนี้คือหยังเนี่ย
อันนี้ลาบเลือดนะพี่น้อง เลือดแปลงเป็ดนั่นเอง
เลือด อืม
เป็ดหยาบแต่ว่า
ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวแล้วดังฮัก
โอ้
เป็ดใหญ่นี่ ตัวนี้เขายึดเป็ดใหญ่เนาะ
คนทำอยู่พุ่นพี่น้อง
นี่นี่นี่บะสุกบานา
ขักไรขักไรพี่น้อง
แซ่บบ่บะสุก
แซ่บแซ่บสิได้หนึ่งเลย
เป็นไง
แซ่บพูด
เออ <laughs> นี่บ่ อันนี้น้องโพสีเขาเนาะ
อื้อหือ
แฮดน้องแฮด
อืม
บวกไปครบเลยเนาะ
อืมอืม
เมียเพื่อนพี่น้อง
อืม
อืม
กินแบบอัน แบบบ้านๆเลยนะ
มันมากเลยแบบ
อืม บ่มีกินบ่ได้มีแบบว่า อายเอ้ยได้อืมต้องแบบนี้เลย
จะเป็นเห็ดมันก่อนค่ะอ่ะ
อิ่ม อิ่มท้องพี่น้อง <laughs> อาศัยตูด มันตูดอยู่นะสาวไทยบ่ดีเนาะอิ่มท้องหลาย มื้อหน้ามื้อหน้ายังพาสาวไทยไปตูดอัน บ้านน้องโพสีเนาะ แต่ก็ต้อง มาลุ้นนำกันว่า น้องโพสีสิพาอันเบาสุกแล้วก็สาวไทยไปตูดหยังอยู่เฮือนน้องโพสีเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮาก็ สิ จากกันไปเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องโพสีลูกสาวหลานในเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี